เบิกตัวนักร้องชายสักครู่นะคะ ยามเอาอยู่ดิ ปาด ลงไปลงไป บัดข่อยอยู่คือบ่พักกันกิด อันนี้นักร้องชายหล่อไหมคะ
ผู้ให้
เฟิร์ส โชว์ตัวหน่อย เขาบอกว่านักร้องชายหล่อดูคนขับรถฉันก่อนค่ะ
คนขับรถเนี่ยพี่น้อง
คนขับรถ คนขับรถกับนักร้องไส้ ผู้ไหนร้องก็กันค่ะพี่น้อง คนขับรถ <laughs> พี่เจ เขาไม่มีการเลือกเลยเขาชี้อ่ะ
ถ้าเป็นหนูหนูก็เรียก
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เอาไปพักค่ะไปพักค่ะคุณเฟิร์สมาซ้ำนี่แหละ ให้มาซ้ำนี่ อีหยังมาเอาติ๊บเฟิร์สมาเอาติ๊บเฟิร์สมันขึ้นไอ้ติ๊บมา พี่เจ
ว่าได้เกิด
เขาขอเพลงอันเนี้ย
อะไรฮะ
อันเอ็นกุหลาบไหมที่มันลองว่าปลูกกุหลาบแดงไว้เอาว่าแม่เตย ว่าพี่ เดี๋ยวเรา
ไอ้ที่มันร้องเขาไอ้นะสวงเขาน่ะบอก
เอออันนั้นแหละเดี๋ยวรอแรปนะโอเค เดี๋ยวให้เขาเด้งก่อนนะเดี๋ยวเขาลบให้มือกองก่อนหน่อยให้เขาเบิ้ง อ่ะพอใจแล้วอาจารย์เดี๋ยวท่านได้อ๋อได้เนาะโอ้ยเราก็ส่งดีใจเลย ละคันได้อ๋อได้อ๋อได้เดาได้เดาเด้ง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 เดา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 
โอ้
ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่ พอใจยังคะอาจารย์ พอแล้วเนาะ พอแล้วไปพอแล้วพอแล้วไป ขึ้น <laughs> ต้องจ้างบ่จ้างเดี๋ยวรอบหน้าเด้อให้เราอีกแต่ว่าสิจ้าง20 บาทโอเคบ่ให้เป็นสีสัน ลาคันใดออกจักตังเสียถึงเสียห่างกับบ่แค่และสั่นแล้วที่มาเอาแนวกับแม่ห่างเถิดนา เดี๋ยวลองกันเด้อลอง เตรียมแอวไว้เตรียมแอวไว้
เดี๋ยวไปเด้อเดี๋ยวไปเด้อ
อย่าลองอย่าลดอย่ารอฟ้าขอไปเป็นโคซักกะขอกับค่อยนี่ละเพราะว่าตัวน้องนี่ตัวคนเดียวเอามาตีมาห้างมาเหี่ยวมาเล่นบักเลี้ยวมาตากันละมาแม่พ่อคุณมาเล่นมาสู้เคียงกันโอ้นาอันแม่ห้างว่านั่นละพานโลกมาโดนเด้อคนเอกเป็นละโซนาไล่ปีกว่าเปียเรเดียวเบมานับเดินทางมาพอแฟนมาลำผู้ลูกรอละคันได้ออกเอ้าออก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 เดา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  ไป ไปอีก เอาอีก เอาอีก ฮะ
อยากสิบอกอยู่
อะไร
ตื่นขึ้นมาเสียนเขาเปียกในแม่วะ
แม่เงินอยู่นี่กับพ่อคาน้ำมันมวยพร้อมแม่บัดนี้ พอยังคะ กะนาสิพ่อแล้วล่ะห่อนปานนี่เนาะ
แม่
ลาคันได้ออจากตังสิตกเสียหางกับบ่แค่และสั่นแล้วเฮหมาเอาแนวกับแม่ห้างเถิดนา เฮ้ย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 เอา หมดรอบหมดรอบครับหมดรอบช่วงนี้นะคะขออนุญาตนะคะพักตังทรงไม่แห้งใส่หนีใส่สินผลงานเพลงสาสา
ครับผม
สาสา ผู้ใดขอเพลงกุหลาบใครยังอยู่ไหมคะ